ตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ขอถึงซึ่งพระธรรม
ขอถึงซึ่งพระธรรม
ขอถึงซึ่งพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ขอถึงซึ่งพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อม
ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อม
บูชาพระคุณ
บูชาพระคุณ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งมีพระเมตตา
ซึ่งมีพระเมตตา
กรุณาหาประมาณมิได้
กรุณาหาประมาณมิได้
ที่เสียสละสั่งสมพระบารมี
ที่เสียสละสั่งสมพระบารมี
เพื่อประกาศธรรม
เพื่อประกาศธรรม
นำเวไนยสัตว์ออกจากวัฏทุกข์
นำเวไนยสัตว์ออกจากวัฏทุกข์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเมตตา
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเมตตา
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้
เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้
สัมมาสัมโพธิญาณ
สัมมาสัมโพธิญาณ
เป็นผู้มีสรณะ
เป็นผู้มีสรณะ
เป็นผู้มีศีล
เป็นผู้มีศีล
ปรารถนาจะตรัสรู้
ปรารถนาจะตรัสรู
เดิน้ตามรอยบาทพระศาสดา
เดินตามรอยบาทพระศาสดา
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
พระพุทธเมตตา
พระพุทธเมตตา
ด้วยความเลื่อมใสยิ่ง
ด้วยความเลื่อมใสยิ่ง
อานิสงส์แห่งการบูชานี้
อานิสงส์แห่งการบูชานี
จง้เป็นปัจจัยเกื้อหนุน
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
พ้นจากวัฏทุกข์ได
ข้อให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีส่วนรู้ตามธรรม
มีส่วนรู้ตามธรรม
ของพระองค์
ของพระองค์
ในกาลอันควร
ในกาลอันควร
แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆ
แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆ
ขอเกิดภายใต้ร่มเงา
ขอเกิดภายใต้ร่มเงา
แห่งบวรพระ พุทธศาสนา
แห่งบวรพระพุทธศาสนา
ได้พบสัตบุรุษ
ได้พบสัตบุรุษ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
มีกรรมสัมพันธ์ที่ดี
มีกรรมสัมพันธ์ที่ด
ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
ี ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม
และประพฤติธรรม
และประพฤติธรรม
จนเป็นปัจจัย
จนเป็นปัจจัย
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
จนถึงพระนิพพาน
จนถึงพระนิพพาน
ในกาลอันควรด้วยเท
ในิกาลอันควรด้วยเถิด
ด สาธุ
สัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลาปารมีสัมปันโน ศีลาอุปปารมีสัมปันโน ศีลาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุป ปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยาปารมีสัมปันโน วิริยาอุปปารมีสัมปันโน วิริยาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจปารมีสัมปันโน สัจจอุปปารมีสัมปันโน สัจจปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิฐานาปารมีสัมปันโน อธิฐานาอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานาปรมัตถปารมีสัมปันโน เม ตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทาสาปารมีสัมปันโน ทาสาอุปปารมีสัมปันโน ทาสาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ติ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นามามิหัง
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธั โมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภวะปริยันตัง
ภวะปริยันตัง
อัจฉตเคปานุเปตัง
อัจฉตเคปานุเปตัง
พุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะ
พุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะ
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
อัตตภาวะปริยันตัง
อัตตภาวะปริยันตัง
กายะปริยันตัง
กายะปริยันตัง
ชีอังคะปริยันตัง
อังคะปริยันตัง
ชีวิตตปริยันตัง
ชีวิตตปริยันตัง
อัจฉตเคปานุเปตัง
อัจฉตเคปานุเปตัง
พุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะ
พุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะ
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต
เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้ง
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
น้อมบูชาพระพุทธเจ้า
น้อมบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยรัตนะทั้งหลาย
ด้วยรัตนะทั้งหลาย
เพื่อบูชาพระปัญญาคุณ
เพื่อบูชาพระปัญญาคุณ
บูชาพระบริสุทธิคุณ
บูชาพระบริสุทธิคุณ
บูชาพระมหากรุณาธิคุณ
บูชาพระมหากรุณาธิคุณ
อันหาประมาณมิได้
อันหาประมาณมิได้
ด้วยอานิสงส์แห่งการบูชานี้
ด้วยอานิสงส์แห่งการบูชานี้
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีส่วนเข้าถึงคุณ
มีส่วนเข้าถึงคุณ
ทั้งสามประการ
ทั้งสามประการ
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเถิด
ได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเถิด
สาธุ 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 สัตว์ทั้งหลาย
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด
ด้วย
กายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ขอพระธรรมโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป
อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โยมตั้งใจ มองที่ พระพุทธเมตตาที่เราได้น้อมถวายทอง เป็นรัตนะในการที่ ได้ทาทองคำติดไว้ในองค์พระพุทธเมตตา ให้เราท่านทั้งหลาย มองแล้วก็ตั้งกุศลจิตให้เกิดขึ้นแล้วก็ให้เป็นพุทธนิมิตติดใจติดตามเราท่านทั้งหลาย เอาแล้วเดี๋ยวเรา จะได้ถวายทอง ท่านทั้งหลายก็ ระลึกจะได้เป็นพุทธานุสติ เอาไปเจริญให้แนบแน่นในใจของเราท่านทั้งหลาย โอกาสในการที่จะมาสักการะบูชาไม่ง่ายนะ ให้เราท่านทั้งหลายมองแล้วก็จำไว้ในใจเราให้ใจเราแนบชิด ติดกับ คุณของพระพุทธเจ้า ให้องค์พระพุทธเมตตาติดในใจแล้วก็สามารถระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าได้จริงๆนะครับจำไว้เป็นนิมิตหมาย โอเคนะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวเราก็จะสลับ ออกไป โอเคนะ มองจำเข้าไว้ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเรา
ขอให้เป็นแปล
มีสายขังมาเลย
โยมกล้วยสายขังครับ